ไปเนาะ อ่ะพี่มิวมาเนาะร่วมร้องเพลงงานซูมดาราเป็นไงบ้างครับความรู้สึกหน่อย
ครับผม ใช่ครับผมก็ก็ดีใจมากๆเลยครับผมที่ทางซูมดาราเนี่ยเชิญมาร้องเปิด
ครับ
ก็ได้มาร้องกับน้องไนท์ ซี เอ็น เอ็กซ์ ด้วยครับผมก็ตอนเพลงแรกเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องเรื่องเสียงนิดหน่อย แต่ว่าก็สามารถแบบกลับมาได้ครับผมก็ก็ดีมากๆเลยนะ สนุกมากๆเลยครับ
อืม อันนี้ร้องไปทั้งหมด
ซ้อมไปทั้งหมดสามเพลงก็จะมีมี Season of You ครับผมแล้วก็มีเพลงหลอกแล้วก็เป็นนั้นนาครับผม
นั่นนะอืม
อืม ก็เป็นเพลงใหม่ของเราด้วยใช่ไหมอืมเป็นไงกระแสตอบรับ
ใช่ใช่ครับ
กระแสตอบรับตอนนี้นานา
เป็นไงเพลงเป็นไงบ้าง
โหตอนนี้ก็สามล้านกว่าแล้วครับผมดีใจมากๆเลยแฟนๆทุกๆคนก็ล่าสุดไปงานเมื่อวานมาที่ที่บูที่บูการีก็แฟนๆก็เริ่มร้องกันได้แล้วครับผม
อืม ๆ ได้มีเช็กแบบว่า
อืม
feedback ใน Social บ้างไหมคะ
โอ้ใช่ก็เข้าเข้าไปดูครับก็ทุกคนก็ชอบตัว
กระแสเป็นไงบ้าง อืม
เอ็ม วี แล้วก็ชอบตัวเพลงด้วยเพราะว่าเพลงนั้นนาเนี่ยจะมีความ อาร์ แอนด์ บี มีความฮิปฮอปก็จะมีความแบบทันสมัยหน่อยๆทุกคนก็ชอบกันแหละครับ
อืม อันนี้คือพักหลังคือเราก็คือมาเอาดีด้านร้องเพลงไปเลยติด
อืม อืม
ๆ กันไปเลยเนาะ เออ
ใช่ก็พอดีเดี๋ยวช่วงปีหน้าเนี่ยครับผมก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยเราก็เลยอยากดันตัวอัลบั้มเราออกมาก่อนครับผมค่อยมีคอนเสิร์ตใหญ่ก็อาจจะมาทีๆหน่อยนะครับช่วงนี้
อา
อืมคืองานเพลง
เออ
ท่าเต้น
ก็ตาม
โอ้ท่าเต้นจะมีนั้นหน้ามีมีสี่ท่าครับผม
เออ
ผมขออนุญาตกำไมค์นะครับ
ได้
<laughs> ท่าแรกครับผมท่าแรกจะเป็นอย่างนี้ไว้ที่คางแล้วก็
ได้
เออ
อืม
นั้นนานั้นนาแล้วท่าที่สองก็จะเป็นเวียครับผมเป็นนั้นนานั้นนาท่าสามก็อยู่เคียงข้างกันเป็นอย่างนี้ครับเป็นซ้ายตรงซ้ายตรงเป็นนั้นนานั้นนาแ
เออ เออ
อืม
ล้วสุดท้ายก็เป็นบี้แก้มเป็นนั้นนานั้นนาครับผม
เออ ก็คือเน้นเต้นตามได้ง่าย
เน้นแบบแฟนคลับเต้นตามได้
ๆเนาะ
ใช่ครับผมให้สามารถทุกคนสามารถแบบเต้นตามกันได้เวลาไปคอนเนี้ยก็สามารถเต้นตามกันได้ครับ
เออ
อืม
อะ โอเค อย่าง
ทันซีรีส์ไหมซีรีส์
เออซีรีส์ภาคสองเออ
อืมครับผม
ทานไทย
เป็นไงบ้างคะกระแสตอนนี้
โอ้ก็ก็ดีก็ดีใจนะครับผมที่แฟนๆทุกๆคนเนี่ยบอกว่าเอ้ยเหมือนกลับมาเล่นซีซั่นนี้ก็การแสดงพัฒนาด้วยเพราะว่าเราก็ไปฝึกซ้อมกันมาเยอะมากเลยครับผมทั้งผมแล้วก็น้องกัฟเลย
อืม
ก็ดีใจนะที่แฟนๆชอบการแสดงของเราสองคนครับ
อืมอย่างฉาก love scene ก็ค่อนข้างจะถูกโฟกัสเยอะ
อืม
อืมครับผม
เออ
อืม
ชาวเน็ตก็บอกว่าแบบมัน สิบแปดบวกติดเรตอาร์อะไรอย่างงี้
สิบแปดบวกเรทอาร์กันไปเลย
อ๋อโอ้โหนี่ก็ไม่รู้เลยว่าเขาวัดยังไงแต่ว่าตัวทางนั้นเดอะซีรีส์เนี่ยมันถูกกำกับไว้อยู่แล้วว่าเป็นสิบแปดบวกตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วครับผม
เออ ๆ
ก็เป็นเรทตั้งแต่ตอนแรกนะครับส่วนเรื่องความอาอะไรพวกเนี้ยผมก็ไม่ค่อยแน่ใจหรอกเอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้ดูเลย
อืมจริง
อืม
ๆอย่างตอนที่เราถ่ายทำ
อืม
เรา เรามองว่าบาง บางซีนบางทีมันอาจจะแบบถึงเนื้อถุง ถึงตัวหรือว่าแบบเสี่ยงไป
ถึงตัวเกินไปไหม
อ๋อครับเพราะว่าตอนถ่ายเนี่ยเรามีโอกาสได้คุยกับทีมงานก่อนแล้วว่าซีนที่เป็นเลิฟซีนต่างๆเนี่ยครับผมทางทีมงานบอกเราว่า
ไหม อะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากให้ทำเป็นความศิลปะจะมีความ
อืม
art ในการถ่ายทำออกมาซึ่งเราก็ไว้ใจเขาแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเราก็ ไม่ค่อยได้ดูจริงๆเพราะว่าช่วงนี้งานหนักมากจริงๆครับเวลากลับบ้านไปนอนตลอดเลย
เออเรานอยอะไรไม่มีมันอาจจะแบบว่าเจอคอม
ไม่ไหวแล้ว
เออ
เมนต์อะไรมาเพราะเพราะว่าซีรีส์เราก็แบบมีเด็กมีอะไรเยาวชนดูด้วย
อ๋อ มันผมรู้สึกว่ามันมันคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอยากให้ ทางตัว production ปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้นครับผมซึ่งก็เป็นคอมเมนต์ที่ดีนะเพราะจะทำให้ตอนต่อๆไปเนี่ยสามารถพัฒนาได้ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับผมก็ ของเราของแนวของผมกับน้องกัฟเนี่ยเป็นฐานะของนักแสดงก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยคอมเมนต์ที่เราควรจะโฟกัสมันคือเรื่องเรื่องการแสดงมากกว่าว่าเอ้ยซีนต่างๆเนี่ยมันสมเหตุสมผลหรือเปล่าเราเล่นเป็นธรรมชาติหรือเปล่าหรือว่าเหมาะสมกับตัวละครหรือเปล่าซึ่ง
อา
feedback มาดีมากๆก็เลยไม่ค่อยซีเรียสอะไรเลยครับ
เออ จริง ๆ อย่างเรา เรากลัวไหมว่าแบบถ้าแบบกระแสมันแรงเกินไป แล้วบางทีอาจจะ ซีรีส์อาจจะโดนแบน หรือโดนแบบเซนเซอร์เยอะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้แบบก็คือเนื่องด้วยทาง The Series เนี่ย
อืม
on ทางช่องวันก็คือมีมีการกรองเซ็นเซอร์ของเขาอยู่แล้วครับผมก็ไม่น่าไม่น่าไม่น่าจะห่วงตัวทาง LINE ที วี ก็จะมีการกรองอยู่แล้วด้วยครับผม
อืม แล้วถ้าทางผู้ใหญ่เขาได้มีการพูดคุยเรื่องนี้กันบ้างไหมคะ?
อืม
ผมผมไม่ทราบเลยครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ ทำงานทางของเราเยอะมากๆทั้งเรื่องงานเพลงด้วยแล้วเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยผมจะมีซีรีส์ของตัวเองด้วยเรื่อง Aquarium Man ก็จะฉายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ค่อนข้างจะไปโฟกัสทางอันนั้นมากกว่าครับผม
อืม
อืม ๆ
อย่างแผนงานตอนนี้คือ สิ้นสิ้นปีนี้คือยาวไปจนถึงปีหน้า
โหสิ้นปีก็แน่นเลยครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงเดือนธันวาเนี่ยก็จะปล่อยอีกซิงเกิลหนึ่งด้วยครับผมก็จะมีการ
อืมอืม
พี อาร์ ไปงานโปรโมตต่างๆด้วยครับผม
อืมสุขภาพยังไงนะครับแบบ
เออ เออ ล่าสุด
ใช่ก็เพิ่งออกจาก
ป่วย
ป่วยเหรอเออ
โรงพยาบาลมาครับแต่หายป่วยแล้วแข็งแรงดีแล้ว
เออ
ก็เพิ่งไปฟิตเนสมาด้วยในเมื่อเช้าก่อนมางานก็ไปฟิตเนสมาก็แข็งแรงดีแล้วครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ
คุณหมอเขาว่าไงบ้าง?
ที่คุณหมอว่าเออมัน
คุณหมอบอกว่า <laughs> พักผ่อนน้อย
อ๋อ
พักผ่อนไม่พอวันนั้นก็เลยเหมือนหน้ามืดแล้วก็เวียนหัวอ้วกไปหน่อยครับผมแล้วก็ไปเขาเรียกว่าไปฉีดน้ำเกลือก็แข็งแรงแล้วครับผมได้พักผ่อน
เออ แต่ก็ได้กำลังใจดีน้องกัฟส่งข้อความไปให้
ใช่ ใช่น้องๆน้องๆก็น้องมาถามตอนวันนั้นก็คือประมาณตอนกลางคืนครับแต่ว่าวันนั้นหลับไปแล้ว
ไม่ได้
ก็ตอบน้องตอนเช้าอะไรเงี้ย
อืม อย่าง อย่าง อย่างเรากลัวไหมว่าแบบอาการพักผ่อนน้อยแบบเนี้ย มันจะแปลงเป็นโรคอื่นได้ เพราะบางทีมันแบบมันก็ร้ายแรง
อ๋อครับก็พอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นน่ะก็เลยรู้สึกว่าเราต้องใส่ใจเรื่องร่างกายเรามากขึ้นก็ตอนนี้ก็พยายามแบบจัดตารางงานให้เราสามารถได้พักผ่อนได้เพียงพอแล้วก็มีเวลาออกกำลังกายมากขึ้นด้วยครับผม
อืม ๆ ต้องมีแบบลดรับงานลงบ้างไหมคะตรงนี้?
อืม
อ๋อตอนนี้ก็ยังนะครับแต่ว่าเป็นการแบบจัดตารางให้มันกระจายกระจายกันอย่างดีมากกว่าครับผม
ยังทำงาน เจ็ดวันอยู่ไหมคะ?
ทำงาน
เจ็ดวันตลอด <laughs> เจ็ดวันครับยังเจ็ดวันอยู่ครับผม
เออ ไม่มี แพลน
อืม
แบบว่า เฮ้ย มันเหนื่อยเกินไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
จะต้องพักหน่อยไหม
อ๋อก็ยังรู้สึกว่าไหวอยู่นะครับผมแล้วก็ สิ่งที่อยากต้องการเพิ่มก็น่าจะเรื่องการออกกำลังกายนี่แหละเพราะว่าก็อยากจะฟิตหุ่นไปเล่น Aquarium Man ครับ
อื
<laughs>
มคือตอนนี้มันคืบหน้าหรืออะไรไงเอ่ยสำหรับละครเรื่องนี้
ก็ตอนนี้บทใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ตัวทรีทเมนต์เนี่ยก็ส่งให้ต่างชาติเรียบร้อยแล้วทางชาติก็ต่างชาติก็โอเคคือได้ได้ฟังจากต่างชาติมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่ว่าพอบทเสร็จแล้วก็จะมา
อืม
casting แล้วครับผม
อืม
ก็อยากจะบอกว่าเปิดรับทุกคนมา cast นะครับเดี๋ยวพอเริ่ม cast เมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอกทุกคนด้วยแต่ว่าอันนี้คือเน้นมากๆก็คือตัวแต่ละตัวตัวละครแต่ละตัวเนี่ยต้องมีทางภายนอกตรง
อืม
แล้วก็มาถึงเราสามารถเล่นได้เลยครับผม
อืมของพี่ไม่ต้องฟิตอะไรขนาดไหนให้มันเห็นกล้าม
มันก็เราเล่นเป็นสัตวแพทย์ไงแบบต้องดำน้ำด้วยต้องต้องมี
อืม
อ๋อ ต้องแสดงว่า
bodysuit หน่อย
โชว์หน่อย
ต้องถอดหน่อย
ใช่ก็ต้องไปฟิตอะ
เออๆ
ปั๊ม
เอออย่างงี้คือเตรียม
อืม
เตรียมแบบว่าโชว์ทั้งเรื่องเลยไหมคะ?
โอ้ยไม่ไม่ไม่ครับผมเราเป็นสัตว์เราไปรักษาสัตว์แล้วกัน
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่นักกล้ามครับ
อ๋อ โอเคไหมโอเค
โอเคเนาะ โอเค
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับผมขอบคุณนะครับ